สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้า 9 นาฬิกากว่าๆ มาพบมาพ้อกับไทสีเกด ชาแนล มื้อนี้มาช้าแหน่จักหน่อย มาช้ายังดีกว่าไม่มา สวัสดีไปยังมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ เป็นจั่งใดแน่น้อ บ้านพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ฝนลงแน่บ่น้อครับน้อ เมื่อคืนทางก้ำเมืองอุดรบ่ตกครับ ตกแต่ยามมื้อแลง มื้อนี้ก็ถือว่าท้องฟ้าก็บ่ถือว่าปลอดโปร่งปานใดครับ ก็ยังมีเมฆบดบังอยู่ ก็ถือว่าบ่ทันปลอดภัยจากฝนเนาะ จากฟ้าจากฝน เป็นจั่งใดแน่น้อข่าวสาร ทางก้ำจังหวัดศรีสะเกษเนาะ หม่องพักหม่องเซาของเจ้านางน้อย นั่นก็คืออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยมหัศจรรย์ มื้อนี้ คาดว่ามื้อนี้ ถ้าบ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ตามที่ได้เบิ่งแชทหลุดจากแม่ปอเนาะ ปอใส อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ยังบ่แน่ใจว่าสิได้เข้าด้อมวันที่ 15 หรือวันที่ 16 ก็ภายใน 2 มื้อนี่ล่ะครับ สิได้เข้าไปซ้อมโชว์ของเจ้าของ และก็เตรียมความพร้อม ในการที่จะเข้าห้องอัด บ่แน่ใจ ยังทันได้มีข่าวว่าอีหล่าน้อยจะเข้าห้องอัดวันไหน บ่แน่อาจสิมีเซอร์ไพรส์ เพราะหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเฮาคาดเดาบ่ได้ครับ กับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง กับบอสโจ ผู้เป็นพ่อ เพิ่นสิมีเรื่องเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยๆ คือกับทางด้านเวที ทางด้านฉาก ทางด้านแสงสี ทางด้านพ่อนนท์ ปรับเปลี่ยนตามใจลูกสาวครับ ลูกสาวดังขนาดนี้จะให้น้อยหน้าใครได้อย่างไร สิเฮ็ดแบบลวกๆ ก็บ่ได้ ปีนี้พ่อนนท์ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็เลยปรับชุดไฟใหม่ทั้งหมด บ่ว่าบอร์ดไฟ บ่ว่าจะเป็นไฟประกาศโละ โละทั้งเบิดว่าซั่นเถาะ ยกเซต ยกเซตใหม่ทั้งหมด บีมสิมีจักโต ก็ยังบอกบ่ถืก เพราะว่ารูปแบบเวที รูปแบบไฟแสงสีก็มาเบิดแล้วครับ แต่ยังบ่ทันเปิดเผยเนาะพี่น้องป้องปาย หลายผู้หลายคนก็ลุ้น เห็นแต่ฉากแวบไปแวบมาอยู่ข้างล่าง ผู้ถ่ายทำเพิ่นก็ถ่ายทำ มันก็หลุดๆ แวบๆ แวมๆ มาอยู่ ว่าฉากจะออกมาแบบไหนอย่างไร แต่มันก็ยังได้เห็นรูปแบบเต็ม รูปแบบเต็มของฉาก บ่ว่าป๋าอำนาจ บ่ว่าเสี่ยนนท์ หลายคนกะเว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน แตกต่างจากฤดูก่อนหน้านี้แน่นอน สำหรับฉากของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฤดูกาลที่สิมาถึงนี้ อีก 5 มื้อแค่นั้นครับ มื้อนี้วันที่ 15 16 17 18 19 20 20 เวทีผมว่าก็ไปพร้อมแล้วเด้ครับ พร้อมที่สนาม สนามข้างสนามกีฬาบ้านแพง ลานคอนเสิร์ตหม่องเก่าหม่องเดิม ผมว่า 20 นี่ 19 20 นี่ เวทีไปตั้ง ณ ตรงนั้นแล้ว เพื่อเตรียมความพร้อม เตรียมระบบ ว่ากันว่าฉากนี่อลังการจนว่าได้สั่งรถเครนมาไว้ยก เนื่องจากบุคลากรบ่เพียงพอ บุคลากรขาดแคลนเนาะ เฮ็ดสมกับเป็นเวทีของซุปเปอร์สตาร์แห่งวงการหมอลำ สมกับมีเพชรเม็ดงาม ที่สร้างชื่อสร้างเสียงให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปฏิเสธบ่ได้ครับว่า ส่วนหนึ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ พาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มาถึงจุดนี้ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ใหม่แห่งวงการหมอร้องหมอลำ ที่สิมีศิลปินคนใดคนหนึ่งนี้เฉิดฉาย อยู่ในวงการหมอลำ อยู่ในวงการบันเทิง หรือเข้าได้ทุกวงการ ถือว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เข้ามาในวงการหมอร้องหมอลำ วงการบันเทิงนี่สั่นสะเทือนครับ มีความเปลี่ยนแปลง มีการแข่งขัน บ่ว่าจะเป็นศิลปิน พ่อยกแม่ยก ต่างกะยกยอ นี่บ้านฮักเกิดขึ้นกับศิลปินมากมาย ก็เพราะอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ เป็นต้นแบบ เป็นต้นฉบับ ว่ากันว่าเป็นศิลปินคนยุคใหม่ ไฟแรง ที่ได้รับกระแสนิยม ทั้งในและนอกประเทศอย่างล้นหลาม มีหมอลำคนเดียว หรือศิลปินในวงการหมอลำคนเดียวแห่งยุคนี้ที่ทำให้ฝรั่งได้เสียน้ำตา นี่คือปรากฏการณ์ใหม่ครับ บ่มีฝรั่งเสียน้ำตาให้กับศิลปินคนอื่นๆ ตามที่ได้เบิ่งแยงมาครับ เห็นแต่ฝรั่งมาเสียน้ำตาให้กับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งคนเดียว ปฏิเสธบ่ได้ครับ ตัวนี้มันเห็นอยู่กับตา บ่ได้อวย ทางด้านศิลปินคนอื่นยังบ่เห็นมีฝรั่งมังค่าไปขอจับไม้จับมือ ไปขอถ่ายรูป ด้วยรอยยิ้มพิมพ์ใจ นี่แหละคือสิ่งแปลกและใหม่ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนธรรมดาธรรมดา แต่ว่าพิเศษกว่าใคร คลิปนี้ฝากตอนไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม